ศัพท์กระเทยวันละคำ เสนอโดย กระเทยสวย ดอทคอม วันนี้เสนอคำว่า ลิงอุ้มแตง ลิงอุ้มแตง เป็นท่ากิจกามของชายหญิง และชายรักชาย โดยฝ่ายรุกยืนอุ้มฝ่ายรับอยู่ที่เอว แต่อวัยวะฝ่ายรุกยังแช่อยู่ในตู้เย็น หรือประตูหลังของฝ่ายรับ วงเล็บ ห้ามใช้ท่านี้ในกรณีหลังไม่ดี และต้องอยู่ในการควบคุมของฝ่ายชายอย่างถูกต้อง ท่าลิงอุ้มแตงนั้น ฝ่ายรุกมักจะต้องมีกำลังมากพอที่สามารถอุ้มฝ่ายรับได้ หรือไม่ก็ต้องมีรูปร่างที่ใหญ่กว่าฝ่ายรับ ส่วนฝ่ายรับนั้นก็ควรมีน้ำหนักเบา หรือตัวเล็กเหมาะแก่การอุ้ม ส่วนพวกรับที่มีรูปร่างใหญ่เกินไป หรือเรียกว่ากระเทยควาย ก็ไม่มีสิทธิ์ในการโดนอุ้ม อีกกรณีคือ ฝ่ายรับอุ้มฝ่ายรุกซะเอง นั่นก็ทำให้สุขสมในอีกรูปแบบหนึ่ง ตอนต่อไป เสนอคำว่า อีควาย